มันน่าจะปกติกับไม่ปกติเอามีโต๊ะสองอันแล้วก็มีกระดิ่ง อ่ามีผีดาดา มีอัศวินตรงนี้มีรูปตรงนี้ มีพี่นางวาดมีอีกาตรงนี้มีโต๊ะหนังสืออ่า มีสมุดเปิดอยู่ตรงนี้ มีสามอันตรงนี้ปกติ ปกติ อืม เออแบบนี้คล้ายๆกับอ่า Hospital หกหกโอ้ก็คือต้องช่วยกันจำใช่ไหมได้มาช่วยกันจำอีกาอันเด อีกาหันมาอีกฝั่งหนึ่งไม่ปกติ ไม่ปกติคือกลับใช่ไหม เออ มาดิวะอ่าผีดาดาอ่ารูปเอหนุ่มกล้ามโต แล้วก็มีที่วาดสีตรงนี้มีอ่าอัศวินมีโลกตรงนี้มีโซฟา มีเตาผิงปกติอืมปกติ เออเก่งชิบหายเลยบัวโทรศัพท์หนึ่งเทียนหนึ่งผิงไฟ อ่าอัศวินรูปโลกสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโรมิงจับ อ่ากรอบรูปสองผีดาดานั่ง เดี๋ยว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 ผีดาดามันนั่งโถส้วมเหรอทุกคนฮะอันนี้ปกติไหม อ่ะอันอันนี้พวกเรา <laughs> จำได้ไหมผีดาดาเขานั่งอะไรเขานั่งโถส้วมเปล่าวะปกติไหมปกติผีดาดานั่งโถส้วมชมพูไหม เราคิดว่าไงพวกเราคิดว่าไงปกติหรือไม่ปกติ สวัสดีครับสวัสดีครับไม่รู้อ่ะเออจำไม่ได้ใช่ไหมไม่ใช่นะคะ ไม่ปกติ โอเคไม่ปกติไม่ปกติไม่ปกติ ไม่ปกติ ไม่ปกติ <laughs> ไม่ มันปกติ มันปกติชั้นหนังสือมัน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 จะต้องมีชั้นหนังสือตรงนี้ใช่ไหมที่มันตั้งสูงอ่ะใช่เปล่าผิดปกติ ใช่ไหมอันนี้ผิดปกติใช่ไหม ผิดปกติผิดปกติ พี่เชื่อมั่นในตัวเอง ผิดปกติ <laughs> เอาไหมตั้งสติตั้งตั้งสติผีดาดานั่งชักโครกสีชมพูกำลังยกมืออย่างนี้ปกติอ่าอีกาหันซ้ายปกติ ปกติ พี่หล่อมากขอบคุณมาก ปกติ ปกติครับ ไปมามาไปไปมามาคนเล่นชักจะไม่ปกติแล้ว อ่าโอเคโต๊ะวางสมุดหนึ่งเล่มวางตรงนี้สมุดเปิดหนึ่งอันสมุดกองอยู่สามเล่มเปิดอีกหนึ่งอันมีเทียนสามปกติไป อุ้ยเลยอย่างชอบเลย ยกมือปกติโถส้วมชมพูปกติ อีกาสามสี่หมุดปกติ มุกไม่ปกติเหรอโอ้ปักมุกไม่ปกติเหรอมุกไม่ปกติ เย้ No nobody nobody but